สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by จี ที กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถอีกหนึ่งคัน Next Generation รุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มีการตกแต่งต่างๆนะครับ ชุดของ Hamer นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูชุดแต่งนะครับ ก็ขอเข้าสู่เรื่องของขุมกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ในรุ่น Next Generation ว่ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นไปบ้างครับ เหมือนกับทุกคลิปนะครับ ก็บอกตลอดว่าที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ก็อยู่ที่ฝั่งซ้ายของผู้โดยสารตอนหน้าแล้วนะครับ ในรุ่น Next Generation นะ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันครับ ว่า NEXTGEN มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนไปบ้างนะครับ จากตัวเดิมนะ นี่คือตัวห้องเครื่องยนต์ของตัว Next Generation นะครับ ถ้ามองมาด้านหน้าของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะสังเกตว่าห้องเครื่องเนี่ยมันโล่งมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของพัดลมหน้าเครื่องนะครับ ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ในรุ่นนี้ใช้เป็นตัวหม้อน้ำแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ พัดลมหม้อน้ำเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับ ควบคุมการทำงานด้วยรีเลย์ทั้งหมดเลย ไอตัวหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยปกติจะอยู่ในรถ แบบแพงๆนะ หลักล้านหรือว่ารถบรรดารถแต่งซิ่งต่างๆนะครับ พวกรถแบล็คต่างๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าข้อดีของเขามันทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ตอบสนองได้ดีมากขึ้นนะครับ ตัวโหลดของตัวเครื่องยนต์มันน้อยลง การตอบสนองอัตราทดต่างๆนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็ส่งผ่านสู่ชุด torque ชุดเกียร์ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถูกใส่ไว้ในรุ่นของตัว Turbo สองจุดศูนย์ Turbo นะครับของตัว Next Generation ในทุกรุ่นเลยนะครับ จะใส่เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ กำลังแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แบบ Flat Torque เริ่มที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะ ตอบสนองดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ เรื่องของพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับ ข้อดีของหม้อน้ำไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ยพัดลม ที่อยู่หน้าเครื่องนะ ถ้าเป็นรถกระบะ เวลาพี่ขับรถไปนานๆนะครับ เดินทางยาวๆเลยจะสังเกตว่าก่อนที่จะดับเครื่องมันจะไม่สามารถดับเครื่องได้นะนะครับ ทุกคนที่ใช้รถกระบะจะรู้ดีว่าต้องทำการ warm down ก่อน คือสตาร์ทรถนะครับ ทิ้งไว้ก่อนดับเครื่องเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วถึงจะดับเครื่องได้ แต่พอเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านี่ไม่ต้องเลยนะครับ ขับไกลแค่ไหนเจอจุดจอดแวะปั๊มเข้าเซเว่นนะครับ ก็สามารถที่จะดับเครื่องรถได้เลยนะครับ โดยที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวรีเลย์ต่างๆ ก็จะจับอุณหภูมิในห้องเครื่องนะครับ ถ้ายังเกินกว่าจุดที่กำหนดตัวพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าก็จะทำงานระบายความร้อนต่างๆของห้องเครื่องยนต์ให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือความสะดวกสบายที่ได้เพิ่มมาด้วย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ในรุ่นของ NEXTGEN ที่เป็นเกียร์ออโต้ใช้คำนี้นะครับ NEXTGEN ที่เป็นเกียร์ออโต้ จะ ใส่แบตเตอรี่นะครับชนิดที่เป็น เอ จี เอ็ม มาให้นะครับ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ของยี่ห้อ Fumoco ไอแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยครับมันเป็นแบตของรถไฟฟ้ารถ อี วี ต่างๆนะครับจะใช้แบตแบบนี้หมดเลย ชนิดของแบต เอ จี เอ็ม จะจ่ายไฟได้นิ่งได้เสถียรแล้วก็จ่ายไฟได้ลึกมากๆนะครับซึ่ง Ford จัดมาให้อยู่ที่ แปดสิบ แอมป์นะ ซี ซี เอ ก็อยู่สูงถึง แปดร้อย ซี ซี เอ เลยนะครับเรียกว่าใส่แบตตัวท็อปอย่างดีมาให้เลยนะครับแบตตัวนี้ซึ่งตามท้องตลาดถ้าไปเช็คราคาได้เลยนะครับก็อยู่ที่หมื่นขึ้นไป หมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับตัวนี้จัดมาให้ในรถ Ford Next Generation แล้ว แล้วก็เรื่องของระบบน้ำนะครับจุดสังเกตตัวหล่อเย็น ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ตัวกระปุกที่ปัดน้ำฝนพอย้ายมาอยู่มุมนี้ปุ๊บนะเวลาพี่ๆออกต่างจังหวัดนะครับก็แค่เปิดฝากระโปรงมองจุดเดียวเลยไม่ต้องมองทั่วนะครับมองแค่ตรงนี้อ่าอยู่ในระดับนะครับไม่ต่ำมิลไม่เกินแม็กอยู่ใน mark น้ำเงินนะครับกระปุกน้ำมันเบรกแล้วก็ตัวปัดน้ำฝนนะครับมีน้ำอ่าอยู่ตรงนี้โอเคใช้ได้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางต่างจังหวัดอย่างสบายใจนะครับผู้หญิงก็สามารถที่จะตรวจเช็ครถก่อนออกต่างจังหวัดได้ง่ายๆเลยนะครับนี่คือทั้งหมดเลยนะของตัวห้องเครื่องดีไซน์ใหม่ที่แยกออกมานะครับในรุ่น Next Generation ครับ เรื่องของตัวประกันเองก็ถูกเพิ่มขึ้นนะ NEXTGEN เนี่ยประกันอยู่ที่ ห้า ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับประกันถูกเพิ่มขึ้นด้วยตัวเก่ามันสามปีแสนโลตัวนี้ก็เพิ่มเป็นห้าปีแสนห้านะครับระยะปีเพิ่มขึ้นสองปีนะครับระยะกิโลเพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่น กิโลตัว NEXTGEN นะครับที่เพิ่มมาให้ยังมีเรื่องของระบบ Ford Pass ต่างๆด้วยนะครับในโปรแกรมบำรุงรักษาตัวใหม่ของตัว Next Generation อ่ะเดี๋ยวมาต่อชุดแต่งกันบ้างนะครับเมื่อกี้ห้องเครื่องไปแล้ว ตัวชุดแต่งเนี่ยลูกค้าก็ใส่ตัวสกู๊ปทรงฟิตเข้าไปที่ตัวฝากระโปรงนะครับใช้เป็นม้านะครับสีแดงนะตัวคิ้วจมูกใช้เป็นสีแดงนะครับตัดกับตัวพื้นดำด้านแล้วก็ มีสีน้ำเงินนะครับให้กลืนเป็นตัวชิ้นเดียวกับตัวฝากระโปรงหรือสีของตัวรถนั่นเองนะครับพอใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ใส่ตัว กระจังหน้านะครับเปลี่ยนใหม่เป็นตัว Ford นะครับ วี หก นะครับสีตัวหนังสือสีดำตัดด้วยตัวขอบสีแดงแล้วก็มีไฟสิวนะครับสีส้มสามจุดนะครับติดตั้งเข้าไปในคอนเซปต์ของตัวสีดำตัดแดงนะครับแบบนี้นะครับก็ให้ความสวยงามแล้วก็ความเท่นะครับลงตัวมากๆในการแต่ง รถของตัว Next Generation กันชนล่าง เหล็กตัวนี้นะครับกันชนล่างเหล็กตัวนี้นี่คือของดีเลยนะครับของ Hamer ตัวนี้เป็นตัว King Series นะครับเป็นตัวของตัว F อ่าเป็นของตัวปี สอง พันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ในชุดของตัวกันชนหน้า King Series เนี่ยก็จะมีในเรื่องของไฟสาม step นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกใส่มานะครับ ในชุดนี้เลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะ แล้วก็ตัวลากจูงนะครับ หูลากจูงถ้าเป็นในตัว gen เก่ามันจะเป็นห่วงโอเมก้าเนาะนะครับ ตรงกระแดข้างหน้าตัวนี้ตัดออกเพื่อลดเรื่องของเสียงนะ รุ่นเก่าจะมีเรื่องของเสียงรบกวนเวลาห่วงกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็ตัดออกไปเลย ใช้เป็นตัวยึดคานยึดแบบนี้นะครับ ซึ่งคานยึดตัวนี้ถูกดีไซน์ให้ยึดเป็นชิ้นเดียวกับตัวแชสซีของตัวรถนะครับ มันจะยิงยาวเป็นจุดต่อเดียวกัน แล้วก็การติดกันชนหน้าของ Hamer ก็ต้องก็เรียกว่าไว้ใจในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ จุดเซ็นเซอร์ แอร์แบ็กต่างๆ ยังทำงานได้ปกตินะครับ ผ่านมาตรฐานของประเทศออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้ส่งออกออสเตรเลียด้วย เรียกว่ามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ มีการชนขึ้นมาแรงๆจริงๆ แอร์แบ็กในห้องโดยสารก็สามารถที่จะทำงานนะครับ แล้วก็ปกป้องผู้โดยสารภายในรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เหมือนกับตัวกันชนหน้าเดิมนะ นี่คือข้อดีของอีกหนึ่งอย่างของตัวกันชน Hamer นะครับ แล้วก็ตัวกันชนเนี่ยรองรับเรื่องของการติดตั้งของ winch ไฟฟ้านะครับ ติดตรงนี้นะ แผ่นป้ายทะเบียนก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงนะครับ เอา winch ลากจูงต่างๆไฟฟ้ายืดออกมาได้นะครับ ถ้าติดตั้งแล้วก็เอาเกี่ยวเก็บตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ไอ้จุดบน กันชนหน้าเนี่ยนะครับ ก็รองรับการติดตัวนี้ติดรองรับการติดตั้งกล้อง GoPro นะสองจุดตัวนี้นะครับ กล้อง GoPro แล้วก็ล็อกข้างหน้าตัวนี้ได้เลยนะก็ขับรถแล้วก็เรียกว่าทำเป็น YouTube ก็ได้นะครับทำเป็นคลิปท่องเที่ยวเอาไว้เก็บในการเดินทางต่างๆในครอบครัวได้นะครับ จุดไอ้สามจุดตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Spotlight Bar นะครับ ยึดเพิ่มเป็น option นะ เป็นบาร์ Spotlight ยึดเพิ่มไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นจุดแบบ pure ๆเปล่าๆนะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ถ้ารถรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ก็จะถอดตัวจุกที่เป็นสัญลักษณ์ตัว H ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เซ็นเซอร์ของตัวรถเข้าไป เรียกว่าทำมารองรับในเรื่องของ Ford Next Generation โดยเฉพาะเลยนะครับ อ่ะนี่คือการตกแต่งด้านหน้านะครับ ไฟ แอล อี ดี ของตัวรถ Daytime Running Light ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับ เป็นเซตของตัว เอ็กซ์ แอล ที เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับว่ามีการเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อก็เปลี่ยนเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วแบบหมุดเงินนะครับ ติดตั้งเข้าไป แล้วก็ตัวล้อเดิมของตัว เอ็กซ์ แอล ที สิบเจ็ด นิ้ว เปลี่ยนออกนะครับ เป็นแม็ก ยี่สิบ ลายมาเวลสีดำด้านนะครับ ติดไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยใช้เป็นยางของโอตานินั่นเองนะครับ ซีรีส์ของยางเนี่ยใช้เป็น oversize ของโอตานินะ เบอร์อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ สามสิบสาม ก็คือ สามสิบสาม นิ้ว เป็นความสูงนะ ตั้งแต่ ใต้สุดนะครับ จนถึงสูงสุดตัวนี้เลย สิบสองจุดห้า ก็คือตัวหน้ากว้างของตัวหน้ายางตัวนี้นะครับ สิบสอง นิ้วก็ฟุตหนึ่งกับอีกจุดห้าก็เกินฟุตหนึ่งมานิดหน่อยนะครับในตัวหน้าสัมผัสยาง อาร์ ยี่สิบ ก็คือรัศมีของตัวยางนี่ครับจุดผ่าศูนย์กลางเพื่อที่จะใส่แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเข้าไปนะครับนี่คือสเปคของตัวยางนะใช้เป็นโอตานิซึ่งยางโอตานิเนี่ยก็เป็นยางที่ยางไทยที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับราคาไม่ใช่เบานะสำหรับลูกค้าที่เห็นว่าเป็นโอตานิราคานี่เอาเรื่องเลยนะครับสำหรับยางโอตานินะอะพอตัวนี้เสร็จใส่ยางเสร็จนะครับใส่ล้อยี่สิบแล้วก็ตัวปีกนกก็มีการเปลี่ยนนะครับใช้ปีกนกปรับองศานะอันนี้ใช้ของบังอีฟนั่นเองนะครับติดปีกนกปรับองศาเข้าไปพอรถมีการยกขึ้นนะครับการขับขี่ก็จะดีมากขึ้นนั่นเองนะครับในการที่จะยกแล้วใส่ล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับในเรื่องของตัวช่วงล่างในการเซตนะมาจุดต่อไปนะครับที่มีการติดตั้งบันไดข้าง ก็ใช้เป็นบันไดข้าง Hamer นะครับตัว ตัว Shadow ก็จะมีเรื่องของไฟด้วยนะครับไฟส่องพื้นเวลาเปิดมาแบบนี้นะครับนะครับนี่แบบนี้นะครับเขาก็จะส่องยิงลงมาข้างล่างแบบนี้นะก็ช่วยให้ลูกค้านะครับที่ติดบันไดไปเนี่ยก็ขึ้นบันไดได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับเห็นเรียกว่าเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใต้บันไดนะครับรวมถึงการที่จะก้าวขึ้นบันไดนะจะได้ไม่พลาดด้วยนะครับนี่คือความปลอดภัยที่ Hamer นะครับใส่ใจแล้วก็ติดตั้งมาให้ลูกค้า มีการติดตั้งสติกเกอร์นะครับใช้เป็นเสือ Panther นะครับ The Last One นะตัวนี้จะเห็นว่าในคลิปรีวิวของก๊อฟเรียกว่ามันคลอดแล้วออกลูกกันไปหลายตัวแล้วนะครับเป็นสติกเกอร์ฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสอง เลยอันนี้ลูกค้าใช้เป็นตัวสติกเกอร์สีเทาตัดด้วยตาสีแดงนั่นเองนะครับส่วนอื่นๆก็เป็นคิ้วกันศาสตร์ครับตัวครอบมือเปิดแล้วก็มาถึง roll bar นะครับเหล็กของ Hamer นั่นเองนะครับก็มีการติดตั้งอย่างที่บอกเลยลูกค้านิยมเป็น Hamer Set นะครับตัวนี้ไว้ใจเรื่องของคุณภาพนะครับมีโรงงาน อาร์ แอนด์ ดี ที่ออสเตรเลียแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยนะครับผ่านมาตรฐานคุณภาพออฟโรดของออสเตรเลียได้เรียกว่าเราไว้ใจได้เลยเพราะว่าประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศที่ใช้งานรถประเภทออฟโรดเยอะมากๆเพราะว่าพื้นที่ประเทศเขานะครับมีตั้งแต่ดินโคลนทะเลทรายนะครับไปจนถึงจุดที่มันมีหิมะเลยเรียกว่าครบหมดทุกอย่างนะครับในประเทศออสเตรเลียนะงานเรื่องของงานออฟโรดของ Hamer นะครับไว้ใจได้แน่นอนอ่ะ roll bar Hamer ใส่ไปนะครับไฟเบรกดวงที่สามของตัว roll bar Hamer มีแน่นอนนะครับของตัวรถก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับที่เปิดฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีหนึ่งจุด รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ก็มีกล้องมองหลังแล้วอยู่ใต้โลโก้นะครับติดตัวอะคริลิกนูน Ranger สีแดงเข้าไปนะครับก็จะตัดกับตัวรถที่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองไฟท้ายมีการเปลี่ยนนะไฟท้ายเดิม แอล อี ดี ของไฟท้ายเดิมของตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยจะไม่ใช่ Full แอล อี ดี Set แบบนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนปกติอันนี้ใช้เป็นตัว Full แอล อี ดี Set นะครับเปลี่ยนโคมใหม่เลยซึ่งเป็นสไตล์ของตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งไปกับรถรุ่นที่เป็น เอ็กซ์ แอล ที ได้แล้วนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับมีชุดแต่งให้แล้ว มาถึง กันชนท้ายบ้างนะครับกันชนท้ายของตัว Hamer นะครับตัวนี้ก็เป็น เซตของปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาจะรองรับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดเซ็นเซอร์นะครับ สี่ จุด ไฟถอยที่เป็นไฟ แอล อี ดี มีให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ มีจุดรองรับปากนกแก้วเอาไว้ใส่ตัว ลากจูงนะคะด้านท้ายนะครับ จะลากเรือลากเป็นตัวเรื่องของรถบ้านต่างๆ ก็รองรับในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับ มีห่วงลากจูงโอเมก้าสีแดงด้านหลังนะ ลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ภายในตัวรถเรื่องของเบาะเนี่ยจะเป็นตัวเบาะผ้านะนะครับ แล้วก็ปรับเรียกว่าระดับยกขึ้นยกลงตรงนี้ได้นะครับ ของตัวเบาะ แล้วก็แผงประตูเนี่ยบุเป็นหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะสี่บานเลยนะครับ ขึ้นลงออโต้นะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ เรื่องของการปลดล็อกฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะใช้ปุ่มเดียวกับปุ่มล็อกประตูนะครับ จะเติมน้ำมันก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อปลดล็อกฝาถังน้ำมันนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของการสตาร์ทรถตัวใหม่เป็นเรียกว่าระบบเป็น push start แล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บหน้าจอก็เป็นตัวดิจิตอลด้วยนะครับ หน้าจอดิจิตอลจอสีขนาด แปด นิ้ว เรียกว่าเป็น full digital เลยนะครับ นะตัวนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับ พร้อมเป็นระบบ power ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงเลยนะครับ ผ่อนแรงง่ายนะครับนี่นะครับ บังคับง่ายๆเลยนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ปรับไปปรับมา แบบนี้นะครับ ก็ผู้หญิงก็จะขับรถกระบะได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัว Ford Next Generation นะ และเวลาทำความเร็วไปนะครับ ตัวพวงมาลัยตัวนี้มันก็จะมีความมั่นคงนะครับ มีเสถียรภาพมากขึ้น เรียกว่าคุมพวงมาลัยได้ดีนะครับ พวงมาลัยมีความคมหักนิดหน่อยนะครับ รถก็ตามพวงมาลัยไปแล้วนะครับ อ่ะนี่คือตัวพวงมาลัยของเขานะครับ แล้วก็ระบบไฟต่างๆเนี่ยก็เป็นระบบไฟอัตโนมัตินะ ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเลยนะครับ จุดไฟจะมาอยู่ที่ตัว A ตัวนี้นะครับ พออยู่ที่ตัว A ตัวนี้มันก็จะเปิดปิดไฟหน้าให้ออโต้เลย ทุกครั้งที่สตาร์ทจะมาอยู่ตรงนี้นะ แต่ก็สามารถที่จะเปิดเองได้นะครับ เปิดไฟใหญ่ นะครับ เปิดไฟหรี่ปิดไฟ สมมติว่าเราขับรถเราเลือกปิดไฟอยู่นะครับ ดับรถสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นที่ไฟออโต้ให้ ก็เท่ากับช่วย save ลูกค้าที่ขี้ลืมนะครับ ชอบลืมเปิดไฟเนี่ย รถตัวนี้ก็แก้ปัญหาให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คือตัวเพิ่มความสว่างของตัวหน้าจอนะครับ ก็จะลิงก์กับตัวหน้าจอกลางด้วยนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะนี่ฮะกดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสว่าง แล้วก็จะเบานะครับ ตามตัว control ของตัวหน้าจอที่กดเพิ่มความสว่างแบบนี้นะ จุดต่อไปที่ เอ็กซ์ แอล ที ใส่มาให้ในปีนี้ก็คือ ตัวปรับระดับไฟสูงต่ำของโคมไฟหน้านั่นเองนะครับ standard จะอยู่ที่ระดับศูนย์นะครับ ถ้าหน้าเชิด มากๆนะครับ หรือว่าเราขับไปเนี่ยแล้วมีรถ รถเก๋งอยู่หน้าเรานะ แล้วไฟมันไปเข้ากระจกเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะหลบเขาได้นะจอดติดไฟแดงต่างๆนะครับ ก็ปรับเนี่ยเลขหนึ่งเลขสามถึงเลขสี่เลย ไฟหน้ามันก็จะกดต่ำลงนะครับ พอพ้นระดับของกระจก รถเก๋งนะครับที่อยู่ด้านหน้าเราก็อยู่ที่ระดับนี้ได้นะครับ ช่วย save สายตาของเพื่อนร่วมทางได้นะนะครับ นี่คืออีกข้อหนึ่งในการใช้งานรวมถึงการบรรทุกหนักด้วยนะครับ เปิดไฟตัดหมอกก็เป็นปุ่มนี้เหมือนกัน มาดูที่ตัว หน้าจอกลางกันบ้าง หน้าจอกลางนะครับก็เป็นขนาดใหญ่เลยนะ นี่เป็นกระบะที่มีหน้าจอกลางที่ใหญ่มากๆนะครับ รุ่นหนึ่งในปัจจุบันของประเทศไทยนะขนาด สิบ นิ้ว แล้วก็เป็นแบบ touch screen นะครับ คือมีการตอบสนองที่ไวมากนะครับ เป็นระบบ touch หน้าจอแบบ capacitive นะครับ แตะแบบนี้นะครับก็มาแล้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Wireless เลยนะครับ เชื่อมต่อไร้สายไป แล้วก็ตัว Air ยังเป็น Air Auto ด้วยนะครับ ปรับระดับแบบ Auto อุณหภูมิเนี่ยเขาเรียกว่าแยกอิสระซ้ายขวานะครับ เราไม่ต้อง sync มันก็ได้นะตัวนี้นะครับเนี่ยฝั่งขวา ยี่สิบห้า นะครับ ฝั่งซ้าย สิบแปด ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ซ้ายชอบหนาว ขวาไม่ชอบหนาวก็สามารถ control ไปเองได้ หรือจะให้มัน sync ปรับให้อัตโนมัติก็แค่กดเป็นระบบ auto เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ sync ระบบพัดลม ระบบความเย็นต่างๆนะครับทำงานให้อัตโนมัติ ถ้าใครที่ไม่ถนัดที่จะ touch หน้าจอนะสำหรับลูกค้านะครับ ที่ชินกับการกดเป็นปุ่มนะก็ยังมีปุ่มตรงนี้ให้กดนะครับ เปิดคอม เอ ซี นะครับ เปิดปิดเสียง เปิดปิดแอร์นะครับ ไฟผ่าหมากอยู่ตรงนี้อ่ามีระบบให้ควบคุมเหมือนเดิมได้นะครับ เป็นแบบ manual แล้วก็จุดชาร์จนะครับ ได้จุดชาร์จที่เป็น wireless charge ด้วยนะครับ มี wireless charge ตรงนี้มือถือรุ่นที่รองรับ wireless charge นะครับ วางเสร็จก็ชาร์จไฟได้เลย แต่ถ้าไม่รองรับก็มีให้ทั้ง Type A และ Type C นะครับ เท่ากับรองรับการชาร์จทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับสำหรับ Ford Next Generation มาถึงระบบปรับโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะ ก็จะปรับได้อีก สี่ โหมดนั่นเองนะครับ ที่ตัวหน้าจอเดี๋ยวดูได้เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะ คันนี้ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะ สเปคนี่เยอะมากๆนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับ สี่ แบบนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะ มอบความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ให้ความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นด้วยนะ รถแค่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลองดูเลยนะครับว่ามีค่ายไหนที่ให้แบบนี้บอกเลยว่าไม่มีนะครับ Ford NEXTGEN คุ้มมากๆนะครับสำหรับฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ ที่ให้มาจัดเต็มมากๆนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยอัตโนมัติ หก speed เนี่ยก็ปรับเป็นตัวโหมดตัว M ได้นะครับ เรียกว่าเราจะขึ้นเขานะต่างๆนะเราก็ใส่มาที่เกียร์ M แบบนี้ นะครับ ใส่มาถึงตัวเกียร์ M ปุ๊บนะ เราจะลงเขายาวๆเนี่ยเราก็ปรับมาที่ตัว เอ็ม สอง หรือ เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Engine Brake นะ ลงเขายาวๆเลย คุมพวงมาลัยเอาอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันอาการเบรกแตก เวลาเราจะลงเขายาวๆได้ แล้วก็ใช้ตัว M ร่วมด้วยได้เลยนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ภายในฟังก์ชันต่างๆนะ อย่างที่ย้ำไปเลยราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับรถกระบะในปีปัจจุบันนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถนะก็เป็นเซลล์ฟอร์ดนะครับ ขายรถฟอร์ดป้ายแดงพร้อมแต่งนะครับ สนใจก็โทรหาก๊อฟได้นะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับก๊อฟตะวันเซลล์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนแล้วก่อนจากกันนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ชอบและถูกใจคลิปนี้นะครับ มีเพื่อนมีญาติมีพี่น้องที่อยากออกรถฟอร์ดนะครับ ส่งรีวิวรถของก๊อฟให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ